เป็นโจตันทั้งหมด
อ๋อหมายถึงสีอันนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
สีอ๋อจะทาสีก่อน
ใช่ครับ
ทาสีก่อน อืมสีที่ว่าคือสีตัวตัวตัวเสาใช่ไหม
ใช่ครับทั้งหมดเลยผนัง
อ๋อเสาแล้วก็ผนังข้างหลังข้างหลังด้วยเขาได้บอกป่ะ
อ่ะบอกครับ
อ๋อรู้โอเคโอเคได้ค่ะ ฝากดูแลด้วย
ได้ครับผม
โอเคโอเค ขอบคุณค่ะ
ครับ
พี่เขามาดูวันนี้ เราก็ว่ารถใครไม่คุ้นเลย เราก็ว่ารถใครไม่คุ้น อืม ไม่ใช่เขาเป็นช่างช่างสีค่ะสีกับช่างสีกับช่าง ช่างสีกับช่างกำแพง นี่ กำลังจะวีนไม่วีน <laughs> ก็ไม่รู้ ว่ารถใครเราก็ไม่กล้าทักเขา เราไม่รู้แต่เรารู้แหละว่าเขาต้องเป็นคนงาน อาจจะเป็นคนงานมาดูอะไรสักอย่างหนึ่งแต่เราไม่รู้ว่าเป็นใครเราก็ไม่กล้าทักไง เออ <laughs> เป็นเจ้าของที่แล้วแต่ไม่กล้าทักเลิศไปละ <laughs> ใครอยากมาก็มาค่ะไม่รู้เออใครอยากมาก็มาเขาอาจจะมากลับรถก็ได้มาชมมาดูวิวอะไรอย่างงี้ก็ได้เออ เขาอาจจะแบบแค่มากลับรถ <laughs> แล้วก็มาดูวิว <laughs> เก๋ๆฉาบหมดแล้วเนี่ยเดี๋ยวก็เสร็จแล้วทุกคน วันนี้คนงานไม่มาวะงงวะ เขาจะเข้าใจให้หน่อยนะคะ ให้หน่อย เร่งเพราะว่าเดี๋ยวมีนาต้นมีนาเราจะลงเสา เราจะลงเสาเสาบ้านแล้วค่ะมันต้องทันก็คือบอกพี่วันลบไปว่าบอกเจ้าของเอ เจ้าของบริษัทที่รับเหมาบอกว่าให้งานรั้วเสร็จทั้งหมดก่อนมีนา ให้เวลาเขาเดือนหนึ่งเนี่ยกุมภาเนี่ยให้เสร็จ ต้องทำให้เสร็จค่ะ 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 เพราะเพราะว่าหวย มึงเฝ้าอยู่นี่นะสองตัว เฝ้าอยู่นี่เฝ้าอยู่ ทันทำบุญย่าบุญย่า ก็คือมันมีงาน ก็คือมันมีงาน ก็คือมันมีงานวัด ทำบ้านค่ะทำบ้าน งานทำบุญบ้าน วันที่เจ็ด ไม่ใช่งานทำบุญงานประจำปีวัดวันที่เจ็ดแล้วก็ จะสร้างบ้านวันที่แปด จะสร้างบ้านวันที่แปดค่ะ ตอนนี้ยังเดินแถวนี้ไม่ได้นะคะทุกคนเดี๋ยวพาไปก่อน เดี๋ยวพาไปก่อนเดี๋ยวพาไปเดินไปเล่นตรงนู้นก่อน ตอนนี้มันร้อนอยู่แดดมันแดดมันส่งแดดยังอยู่สูงอยู่ ตรงนี้ก็ต้องสักห้าโมงครึ่ง หกโมงอ่ะมาเดินเย็นๆได้อยู่ ใช่วันที่แปดไม่ได้เอาเลขสวยเอาอะไรค่ะเพราะว่ามัน แต่งหน้าแล้วไงมันมีมีงานติดติดกันดีเพราะว่าจ้างพี่ก๊อฟมา ให้พี่ก๊อฟเขามาแต่งหน้าให้ เจ็ดแปดสองวันค่ะ สองวันเจ็ดแปด เดี๋ยววันที่สองก็มีถ่ายงานอีกลูกค้าจ้างงานถ่ายไก่ ลูกค้าจ้างงานถ่ายไก่ นะก็ได้ ได้เงิน นิดๆหน่อยๆก็ยังดี กุมภาเดี๋ยวต้องจ่ายค่าประกันอีกแล้ว ใช่ สวัสดีนะคะใช่บ้านบ้าน บ้านเท่ากับบาน บ้านเท่ากับบานทุกคนเดี๋ยวพาไปเดินก่อน เดี๋ยวพาไปเดินก่อน ชีวิตดิฉันก็คือเดินทุกวัน ฮะขนาดห้าโมงครึ่งแล้วเนี่ย ห้าโมงครึ่งแล้วนะ โอ้แดดยังแบบดูเปรี้ยงๆอยู่เลย กำแพงจะทรุดไหมอ่ะคิดว่ามันจะทรุดปะล่ะ อ่ะคุณคิดว่ามันจะทรุดไหม อ่ะคุณคิดว่ามันจะทรุดไหม อ่ะคิดว่ามันจะทรุดไหม <laughs> คิดว่ามันจะทรุดไหม อ่ะถามอ่ะ อ่ะนะคะก็ต้องตื่นก่อน อ่ะคิดว่ามันจะทรุดไหม นี่อ่ะคิดว่ามันจะทรุด คิดว่าคิดว่ามันจะทรุดไหม <laughs> ไม่ทรุดค่ะไม่ทรุดไม่ทรุด เอาอะไรมาทรุด ถ้าทรุดนี่ไม่ต้อง ทรุดนี้ไม่ต้อง ไม่ต้องอยู่กันแล้วค่ะถ้ากำแพงกันดินบ้านดิฉันพังนะไม่ต้องอยู่กันละแถวเนี้ย บอกเลย พอเลิกจบ อยู่ไปแล้วค่ะชั่วลูกชั่วหลานร้อยปี ร้อยปีตอนนั้นดิฉันก็เกิดใหม่ละสองรอบ ดิฉันก็ตายเกิดใหม่ละสองรอบนู่นไงนี่ นี่ให้ดูให้ดู ให้ดูสวยบ้านู่น นู่นนู่นที่ดิฉันเนี่ยมองมองจากมุมนี้ไป มองจากมุมนี้ไปหน่อยยาวไปนู่นเลยสุดนู่นเลย นี่นี่นี่สุดนู่นเลยสุดนู่นเลย สุดนู่นเลยค่ะ สุดเลยสุดลูกหูลูกตา นู่นมองเข้าไปมอง วิวสวยนะผ่านต้นทุเรียนมองผ่านต้นทุเรียนไป มองผ่านต้นทุเรียน สวยมองผ่านต้นทุเรียน แค่รั้วก็สวยแล้วปลูกมะเขือเหรอ ปลูกมะเขือทำไมล่ะ ปลูกมะเขือทำไมล่ะ เป็นคนมีวาสนาโอ้พี่ถ้าพี่เห็นตอนถ้าพี่เห็นตอนที่ทำใหม่ๆที่ไม่ได้สวยแบบนี้ ถมใหม่หมดเลยถางถม แต่ก่อนรกมากเป็นป่าเป็นสวนยาง เป็นสวนยางแล้วเป็นที่ล่าที่ที่ที่ ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นที่ เป็นที่ลุ่ม นะ ที่ไม่เท่ากันที่ต่ำ ที่ต่ำแบบมากๆเลยลงลงจากถนนไป ลงจากถนนไปหลายเมตรลงจากถนนไปหลายเมตร เนี่ยมันไม่ใช่ที่ฝั่งนี้ถ้าที่ฝั่งนี้สวยเพราะว่ามันเป็นที่เสมอ แต่ที่ที่เราได้คือเป็นที่ฝั่งนี้ที่มันลงไป ตอกเสาเข็มค่ะเจาะแล้วก็ตอก เจาะแล้วก็ตอกจ้ะ เจาะก่อนต้องเจาะก่อนแล้วค่อยถึงถึงค่อยตอกไม่งั้นเดี๋ยวมัน มันมันร้าว เดี๋ยวมันร้าวค่ะ แถวจานไล่เท่าไหร่แล้วแต่ที่ค่ะ แล้วแต่ที่ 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 แต่ที่ดิฉันติดถนนนะแต่เป็นถนนสองเลนอย่างนี้ อืม ใช่ไม่มี พี เอ็ม อันนี้เป็นตึกนกค่ะเป็นตึกนก อันนี้เป็นตึกนกค่ะเห็นไหมเขาเป่านกเห็นไหม เขาเป่านก มีมุม ภาพด้านตรงไหมคะ ที่ส่งมามีแต่ด้านข้าง อยากเห็นหน้าคุณแพรรี่ได้ค่ะ อะไรอะโทรมาทำไมอะ โทรมาทำไม โทรมาทำไม
ทำอะไรอ่ะ
อ่าเมื่อกี้ทำไมมีชื่อโทรเข้ามาเบอร์ล่ะ
อ่าแล้วโตเห็นใครโทรไปเห็นโชว์เบอร์โทรขึ้นเลยเลยโทรดู
โอเคไปเลยไม่มีอะไร
ชื่อเบอร์ใช่ไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปเลย <laughs> พระบิดา พระบิดาค่ะ ข้าแต่พระบิดาและพระบุตรและพระจิต พระบิดาเห็นไหมพระบิดา เห็นไหมคะ พระบิดาเลี้ยงม้า เสียงอย่างแมน พระบิดาเอาหญ้าไปให้ไอโบ พระบิดาตัดหญ้า พ่อค่ะคุณพ่อค่ะคุณพ่อเข้ามาเอา ทุกคนดิฉันเดินตั้งนานแค่ หกสิบเจ็ดแคลอรี่เอง ดูดิ เดินตั้งนานอันนี้ใกล้ๆจะได้หนึ่งโลแล้วเก้าร้อยเมตรละ เก้าร้อยเมตรละ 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 เก้าร้อยเมตร แล้ว ทุกคนนี้แบบบ้านดิฉันสวยไหม บ้านน้อยหลังนี้สุขีเหลือเกิน เดี๋ยวลองเปิดเข้าไปดูในนี้กัน ตรงนี้ดูเปลี่ยวๆโอ้ย พวกหล่อนก็จะกลัวแต่ว่าเปี่ยวไม่เปี่ยวเปี่ยวไม่เปี่ยวอยู่นั่นน่ะ เฮ้ย แถวนี้มันไม่ได้มีโจรผู้ร้ายค่ะแล้วก็ต้องตื่นก่อน
รอบที่หนึ่ง เริ่มรอบ ยี่สิบสอง นาที และ สิบห้า วินาที
เนี่ยเดินได้หนึ่งโลแล้วตอนนี้เดินได้หนึ่งโลแล้ว มันไม่ได้มีโจรผู้ร้ายค่ะ ก็ต้องตื่นกันก่อน ผมที่แล้วสวยมากขอบคุณค่ะ โอ้ยหนึ่งพันเก้า อืม ไม่ใช่ทางลัดค่ะเดินเข้ามาเอง ไม่ใช่ทางลัดค่ะเดินเข้ามาเอง ทุกคนใครใจดีส่งอั่งเปาให้ด้วย ใครใจดีส่งอั่งเปาให้ด้วย ตอนนี้เดินเล่นได้หนึ่งโลละ มาเดินเล่นค่ะหนึ่งโลแล้วตอนนี้เดินเดิน หนึ่งโล อะไร บรรยากาศดีใช่ค่ะ คิดเหมือนกันคนเมือง มันไม่ได้น่ากลัวอยู่ อยู่เมืองซะจนเคยชิน อยู่ตรงไหนก็ต้องเห็นผู้คน อยู่อย่างนี้สิสงบไม่ต้องวุ่นวายกับใคร อย่าห้าว เดี๋ยวก็โดนไม้หรอก เดี๋ยวเจอไม้กายสิทธิ์พิชิตหมา ทำไมมีแต่ป่า เฮ้ย ก็แล้วแต่มึงอ่ะก็แล้วแต่มึงอ่ะ แล้วแต่มึงเลยค่ะอืมจบ คนถามว่าทำไมมีแต่ป่า ก็เข้าป่าจะไม่มีป่าได้ไง อย่าเห่าทำไม ก็เข้าป่าค่ะคุณพี่คุณพี่จะไม่ให้มีป่าได้ไงก็เดินเข้าป่านี่คือเดินเข้าป่านะเนี่ย เดินเข้าป่า จะไม่ให้มีป่าได้ไง อุ้ยนกเยอะมาก หนึ่ง หนึ่งสอง สามสี่ห้าหกตัว อุ้ยนกอินทรี หกตัว นกอินทรีหกตัว อุ้ยนกอินทรีหกตัว ถึงว่าพวกมึงมันเป็นแพนิคกันน่ะ พวกมึงอ่ะมันเป็นแพนิคกัน <laughs> สภาพ อยู่ในเมืองกันซะจนเคยตัว เห็นแค่เห็นแค่ที่แค่นี้ก็กลัวซะละ เป็นแพนิคเขาเรียกว่าเป็นแพนิค อยู่ในเมืองจนเคยตัวไงเห็นแต่ตึกรามบ้านช่อง ไม่เคยเห็นธรรมชาติไม่ได้เห็นธรรมชาติ <laughs> อ้าวจริงป่ะ น่ากลัว คนสมัยก่อนเขาอยู่ยิ่งกว่านี้อีกบ้านเขาไกลกันนะแต่ละหลังอะ สมัยก่อนนะเขาอยู่น่ากลัวกว่านี้อีก สมัยก่อนอยู่น่ากลัวกว่านี้อีกนะพี่ ดูดูนกที่เห็นนกปะเนี่ยนี่พามาดูเหยี่ยวนี่ เดี๋ยวให้ดูนี่เห็นเปล่า นี่ซูมให้เนี่ยจะได้เห็นเนี่ย ดูดิกี่ตัวนะหนึ่งสองสาม เห็นไหมนั่นนกเหยี่ยวนั่นนะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกตัว เหยี่ยวแดงเห็นไหมเยอะมาก มันอยู่เป็นฮาเลมเลย มันอยู่เป็นฮาเลมเลย ดูดิดูดิดูดิ ดูดิดูดิ ดูดิ เดี๋ยวดิฉันจะไปซื้อกล้องมากล้องมองทางไกลมาส่อง ดูดิ โหมันรวมฝูงกันน่ะ มันรวมฝูงกันมันอยู่เป็นฮาเลมเลยอ่ะมันอยู่เป็นฮาเลมเลย ดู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  โน่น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  หนีหนาวมาจากไซบีเรียไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละค่ะไม่ใช่ละค่ะ เหยี่ยวแดงมันอยู่ถิ่นนี้อยู่แล้วมันไม่มีหนีหนาวโอ้เยอะมากนู่นอีก นู่นอีกสี่ตัวนู่น โอ้มันมาจากไหนวะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองตัว โหลหนึ่งพอดีมีตั้งสิบสองตัวนะ มันไม่ใช่ไม่ใช่เป็นเหยี่ยวแดง มันเป็นเหยี่ยวแดงค่ะทุกคน มันเหยี่ยวแดงมันไม่ใช่มันไม่ใช่มันไม่ใช่นกปากห่าง คุณพี่ก็ต้องตื่นก่อนนะคะคุณพี่ คุณพี่ก็ต้องตื่นก่อนนะคะคุณพี่อยู่จังหวัดอะไรคะคุณพี่ เดินตั้งหนึ่งกิโลเผาผลาญไปแค่แปดสิบเจ็ดแคลอรี่เอง เนี่ยเดินตั้งหนึ่งกิโลเนี่ยเผาผลาญไปแปดสิบเจ็ดแคลเอง แล้วจะผอมเมื่อไหร่ คุณว่าดิฉันจะผอมเมื่อไหร่ <laughs> เผาผลาญไปแปดสิบแปดแคลอรี่เองยังไม่ถึงร้อยแคลเลยเนี่ยเดินไปตั้งหนึ่งโลแล้วเนี่ยเดินไปเดินมาเนี่ยหนึ่งโลแล้วเนี่ย คิดดูนะคะ จะหกโมงแล้ว ไม่มีฝุ่นค่ะดิฉันเดินกลับดีกว่ามันมันร่มแล้วมันเย็นแล้ว ไม่มีฝุ่นค่ะไม่มี พี เอ็ม ไม่มี พี เอ็ม แถวบ้านค่ะ ขออ่างเปาด้วยนะนี่พระอาทิตย์อัสดง พระอาทิตย์อัสดงคต พระอาทิตย์อัสดงคตแล้วจ้ะ ข้างๆเมื่อกี้ขุดไว้ทำสวนเหรอไม่ใช่ค่ะเขาขายอันนี้ ดินแถวนี้ไม่ได้ค่ะมันมีมันเป็นกรดพี่เห็นไหม พี่เห็นไหมมันเป็นกรด น้ำแถวเนี้ยมันเปรี้ยวปลาเปอร์ก็ไม่มีมันไม่ได้เลยดินแถวเนี้ยดินไม่ดี มันเปรี้ยวมันเป็นกรด มันเป็นกรดค่ะดินแถวนี้ต้นไม้ไม่ขึ้นเลยเห็นไหม สมปอง วิปลาส <laughs> ไปว่าเขา ไปว่าเขาสมปองวิปลาสแรงมากเขาไม่ได้วิปลาสเขาอาจจะทำคอนเทนต์ก็ได้ เขาอาจจะทำคนคอนเทนต์ทดสอบจิตใจผู้คน ไปว่าเขาวิปลาสเขาอาจไม่ได้วิปลาสก็ได้ เขาอาจจะทำคอนเทนต์เก๋ๆ <laughs> มีคนบอกสมปองวิปลาส แรงนะ แรงอยู่นะ ดูดิ มันเป็นดินอย่างเงี้ยมันเป็นดินแบบเนี้ย ทุกคนเป็นดินแบบเนี้ย ดินอะไรอ่ะ ขอถามหน่อยดูคำถามก่อนค่ะ ดูคำถามก่อนนะคะจะตอบหรือไม่อีกเรื่องหนึ่งถามได้ค่ะแต่จะตอบหรือไม่อีกเรื่องหนึ่ง สามารถถามได้ทุกคำถามเลยค่ะ แต่จะตอบหรือไม่นั้นอีกเรื่องหนึ่ง สมปองเขาอัดอั้นและกดดันที่ไม่ประสบ ความสำเร็จ คำว่าประสบความสำเร็จหรือไม่เราวัดจากอะไรมันอยู่แค่มันอยู่ที่วิธีคิดเราคนเราอะถ้าการประสบความสำเร็จวัดจากการมีชื่อเสียงวัดจากการมีเงิน นะชีวิตเราหลายคนมีโอกาสที่จะไม่ประสบความสำเร็จ เพราะของพวกนี้มันเป็นของชั่วครู่ มันเป็นของไม่ยั่งยืน ถ้าความสำเร็จวัดจากการแค่ว่าเราได้ใช้ชีวิต เราได้ใช้ชีวิตเราได้เป็นตัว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 ตนของเราอย่างที่เราอยากเป็นทุกคนมีโอกาสประสบความสำเร็จสูงมากๆค่ะ มันอยู่ที่ mindset เราว่าเราตั้ง mindset ยังไง มองชีวิตแบบไหน นะ ถ้าเอาความสำเร็จไปวัดกับชื่อเสียงเงินทองอย่างเดียว โอกาสที่คุณจะไม่ประสบความสำเร็จมันมีสูงมากๆนะ เออมันเหนื่อย ชีวิตมันเหนื่อยมันต้องทำให้คนพอใจ ใช่ไหมมันต้องทำให้ผู้คนพอใจอ่ะเข้าใจปะล่ะ มันต้องทำให้ผู้คนพอใจมันต้องทำให้คนแบบ ชื่นชม นะ มันถึงจะประสบความสำเร็จ ใช่ปะล่ะ เออแต่ถ้าเราวัดแค่ว่าชีวิตเราอ่ะพอแล้วชีวิตเราผ่านอะไรมาตั้งเยอะเราเคยอยู่ในจุดที่ ที่ใครหลายคนไม่มีโอกาสที่จะมาอยู่ได้มายืนอยู่ได้แล้วเราได้มาอยู่ เราก็ไม่ได้ร่ำรวยแต่เราก็มีเงินทอง มีบ้าน มีบ้านมีสวนมีที่ดินให้เราอยู่อาศัย ให้เราทำมาหากินได้ เราต้อง present สิ่งพวกนี้สิ เราต้อง present สิ่งพวกนี้ให้คนอ่ะเขาเห็นว่าเรามีความสุขกับการที่เราได้เป็นตัวเราที่เราอยากเป็น นั่นแหละคือการประสบความสำเร็จฉันถือว่าอันนี้แหละคือการประสบความสำเร็จ นะ การประสบความสำเร็จที่มันยิ่งใหญ่ที่สุดคือการที่เราได้มีโอกาสใช้ชีวิตในแบบที่เราอยากจะใช้ ประสบความสำเร็จแล้ว ส่วนเรื่องอื่นเป็นเรื่องรองค่ะ เรื่องอื่นเป็นเรื่องรอง อย่าไปโฟกัสเป็นเรื่องใหญ่ถ้าอ่ะอย่างเช่นเรื่องเงินเหมือนกันถ้าโฟกัสเรื่องเงินเป็นเรื่องใหญ่ทุกทันทีแล้วนะมันเท่าไหร่มันก็ไม่พอหรอก ชื่อเสียงก็เหมือนกัน ก็เหมือนกันทุกทันทีอ่ะ มีชื่อเสียงก็เหมือนกันทุกทันทีอ่ะ มีชื่อเสียงแค่นี้ก็อยากมีชื่อเสียงมากกว่านี้ ใช่ปะ เออมีเงินแค่นี้ก็อยากมีมากกว่านี้ เออ Facebook มียอด follow เอ้ยบ้านบ้านฟ้ามียอด follow แค่นี้ก็อยากมีแค่นี้คนกดไลค์เท่านี้ก็อยากให้คนกดไลค์เท่านี้โอ้ยเหนื่อยพอเหอะ พอเหอะเหนื่อย เหนื่อยค่ะซ้อ เหนื่อยค่ะ นะคะ โฟกัสอะไรที่มันเป็นของจริงดีกว่า ใช้ชีวิตให้มัน joy ๆไปค่ะสนุกสนุก นะ อยู่กับอะไรที่จับต้องได้ดีกว่า อยู่กับอะไรที่จับต้องได้ดีกว่าอย่าไปอยู่กับอะไรที่มันเพ้อฝันเลย นะทำทุกสิ่งที่ทำได้ก่อนให้มันดีแล้วมันจะออกมาดีเอง นะ อ้าวเหมือนดิฉันน่ะ ดิฉันฝึกมาดิฉันได้เป็นทุกอย่างที่ดิฉันอยากเป็นเลยนะ จริง จริงดิฉันศึกมาดิฉันได้เป็นทุกอย่างที่ดิฉันอยากเป็นเลย เอออยากเป็น แอล จี บี ที ก็ได้เป็น แอล จี บี ที แล้วเนี่ยไม่เห็นมีไม่เห็นสนใจเลยใครจะด่าก็ช่างมึงกูไม่สนใจชีวิตใครชีวิตมันค่ะ โตโตโตกันแล้วรับผิดชอบชีวิตตัวเองได้ไม่ต้องให้ใครมาคอยบอก ไม่ต้องให้ใครมาคอยบอกค่ะว่าอะไรถูกอะไรผิดโตโตกันแล้ว ใช่ป่ะ เออ นะ อยากบอกว่าเอออยากแบบครั้งหนึ่งแบบอยากทำงานในวงการอยากเป็น